เออ ต้องมีปะทะเออ ลงนวม ค่ายมาตรฐานลงลงลงนวมนักมวย อืม อืมใช้ได้ ลงนวมใช้ได้ลูกใช้ได้ อ่าอย่างนั้นน้องใหม่เก็บค้างแล้วมา เร่งจบสุดท้ายแล้ว เร่งแล้วเร่งแล้วลูก เร่งออกอาวุธเยอะๆออกมาได้เยอะลูก